กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีเนาะและกราบสวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับ ดาวเฮืองและน้องแบงคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เบาไก่ทำหน้าที่เต็มโตพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมาย้ายเครื่องซอย เป็นมือแรกมือทำอิฐเลย ก็เก่งๆกลางๆอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิเป็นง่ายพี่น้องเอ้ย ว่าใช้ย้ายกระเป๋ากับบ่ส่งสิย้ายเป็นก็เลยย้ายเองซ้ำพี่น้อง มามาซื้อมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านนาโมงบ่หรือว่า อยู่ทางใดกะยาเนาะ บ่มาอุดหนุนกะมาแวะลิ้นน้ำก็ได้เด้อ มันก็มีเครื่องหลายแบบพี่น้องเอ้ยมีกระเป๋ากระเป๋ามีเครื่องนางเฮียนแล้วก็ โซไลท์เครื่องจะขายแต่พวกเครื่องผู้ชาย เครื่องผู้หญิงก็จะมีแต่พวกพวกเสื้อแขนยาวอิหยังไปนั่นนี่เนาะ เช้านี้ก็มาทานข้าวนำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีเบาไก่มีเฮืองแล้วก็มีน้องสาวเนาะแล้วก็มีน้องแบงมื้อนี้ น้องมี่บ่ได้ลงมาพี่น้องเอ้ย น้องมี่เพิ่นอยู่เฮือน มาเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ได้ตำบักหุงสมใจฉัน
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ทุกท่าน ทานข้าวด้วยกันไหมครับ
อืม <laughs> ก็ตลกแต่ว่าพ้องไอ้ปูสานนี่ล่ะไอ้แบงแบงแบงลูกกันลูก
เสือ
อันเนื้อขี้เนื้อเนื้อที่ห้านน่ะก็แค่พี่น้องเอ้ยอันนี้ยังว่าอยากเอาตู้เขามาอีก ตู้ใส่อันพวกเสือสุภาพอยู่นอกค่ะเด้เฮ้ยยังมีอีกตู้หนึ่ง อันเพราะว่ายันคนมาเลยสิบ่เห็นคนกินอยู่หันนะไปลูกไว้
โอ้ยยังครับ
กินบอนเก่า ว่ายันคนมาเลยสิบ่เห็นคนนะนะสิลูกยาก
วันน้อง
กินข้าวกับทอระหดพี่น้องเอ้ย อัน หลายคนนะว่าคือบ่เอาตู้มานั่งเป็นเก้หั่นนะโอ้ยแห้งแล้วซาดพี่น้องเอ้ยมันกรีดแห้งห่านนะถ้าพี่น้องผู้ใดติดตามเฮารู้ว่าเบิ่งดีๆเนาะห่านเฮามันแคบแห้งมันกรีดแห้งหั่นนะ มันบ่มีอันบ่อนสิเอาตู้แบบตู้อันนั้นเด้เฮ้ยตู้กับบ่อนนั่งหั่นเด้เฮ้ยเพิ่นบอกหั่นนะ มันบ่มีบ่อนไว้พี่น้องเอ้ยมันแคบ
ตู้ไหนสาวนะ
บ่แม่นตู้แบบตู้เฮานั่งหั่นเด้เฮ้ยแบบเฮานั่งคายเครื่องหั่นนะ แม่น มันแคบแห้งเพราะว่าเฮานั่งกับเฮาบ่นั่งอยู่นอกก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยต้องนั่งอยู่นอกขาย
วัน
มาอุดหนุนได้เด้
หันหลังหันหลังเอา
อ หรือว่ามาแวะลิ้นน้ำก็ได้ กินข้าวเพิ่มเติมก็คือน้องแบงพี่น้องเอ้ย น้องแบงอยากปิ้งหมูมื้อนี้ใครอยากปิ้งหมูวะ ไอ้แบงสบายดีแล้วสบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
อืม กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้าแซ่บๆน้ำกันเด้อ เสียงคือแหบๆว่ามื้อนี้ สงสัยจมให้เบาไก่ลายไปจัก <laughs> หอยอก ปุ้ยมื้อนี้เห็นว่าอันภรรยาอยากตำบักหุ่ง ป้าเยี่ยมว่าซั่นโอ้ มักของมักเพิ่นน้ำมักนาวพี่น้องเอ้ย น้องสาวพี่น้อง สบายดีในคนสวย คนคนสวยมืออื่นคนสวยก็สิเดลาเลยแม่นบ่มื้ออื่นที่แปดบ่
เหลืออีกไม่กี่วัน
เออมืออื่นคนสวยสิเดลาเลยพี่น้องเอ้ยเงินเดือนคนสวยออกมืออื่นนี่
แม่นบอกพอ ไม่เจ็บบอก
คนสวยสิได้เงินแล้วคนสวยก็สิปิวมืออื่น
เอาไปหมูเด้
สิบ่ได้เห็นหน้าพ่อตากันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเฮ็ดให้คนสวยเป็นคลิปสุดท้ายมื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง
ตอนเที่ยงก่อน
ก็คือคลิปมอบเงินให้เพิ่นเนาะมาเบิ่งนำกันเด้อว่าเพิ่นสิเหลือเงินเท่าใด <laughs> มื้อนี้ก็ได้ ปิ้งตับแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย
ปิ้งหมูหมูมี
ที่ที่ว่าต้องใส่ถุงยาง
นี่น่ะ
อ่ะคือว่าจะเห็น
กินแล้วนี่เพราะว่าจานน่ะมีอยู่ต่างแต่ว่ามันบ่มีบ่อน
ได้ปิ้งหมูหมู
นี่น่ะ
ล่างหั้นนะพี่น้องแบบว่า
เอา
ล่างแล้วมันก็เปื้อนหั้นนะเฮากินแล้วแล้วก็แล้ว
ดิแม่
กินอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละทุกๆแน่สุกๆแน่ คล้ายๆไปกินอยู่ป่าบ่เฮ้ย
ไปขายนะ
คล้ายๆอยู่ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาลองซีมตำบักหุ่งก่อน ซีมมึงดูพ้องเจ้า รสชาติมื้อนี้เดี๋ยวข่อยสินำล้าง <laughs> ข่อยเป็นหูตาผู้ซิมคำใหญ่ <laughs> มันกินเลยอันนี้เหมือนซีมเลยเป็นอะไร
แซ่บอยู่
สมยุ เป็นอะไรซื่อๆสมยุหวานยุ
มันออกแบบเผ็ด ผสมบหวาน
ห้องนี้ดูห้อง
เออ
เผ็ด
คันว่านั่นน่ะบ่แซ่บเลยจ้ะ
นี่นาอยู่
<laughs> บ่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยคันว่าบ่สมบ่หวานนี่ เบิ่งเฮ้ยแก้ไม่ถูกให้แน่
เดี๋ยวเจ้าว่าแล้วแบบบ่
ปิ้งหมูนี่แม่
อะไรบ่หวาน
เบิ่งเดี๋ยวดาวเรืองตัดสิน
มาฟัง
ปิ้งหมูนี่แม่
เดี๋ยวดาวเรืองตัดสินพี่น้อง
แม่ปิ้งหมูเด้
เผ็ดเนาะ
แม่ปิ้งหมูนี่แม่
นี่นานี่ว่า
อันนี้นะบ่สมนะอื
เนี่ย
เออ
ม
นี่
เจ้า
โอ้ต้องมันจะเป็นไม้
ปูพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะบ่สม สมจนแสบลิ้น
ชิมมัน
สงสัยซีมพิษบ่จักซีมมึงมาเออ
เพราะว่ามันเผ็ดนี่มันแสบลิ้น
อืมสม สมอีเลียเหรอ ทั้งสมทั้งเพชร จะเผ็ดจะข่อยบ่เฮ้ย
อ่ะ
เอออีกได้พี่น้องโอ้เห็ดใส่ ทำไมเธอทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันจะแคปรูปนะจ๊ะ สวยมองกล้องหน่อยจ้าคนหล่อคนสวยทั้งหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะจ๊ะ
กำลังจับตอนเลยอันนี้
กำลังจับตอนพี่น้องเด่นปิ้งหมูน้องแบงคือบ่กินลูกปิ้งหมูหรือปิ้งไก่เฮ้ย
กินหมู
นี่
ปั้นปั้นให้ลูกหน่อยเฮ้ย
น้ำ
ปั้นใส่นี่ให้ลูกพี่น้องบอกได้นี่นะพี่น้องว่าให้ปั้นเป็นคำใส่ถุงแล้วให้เพิ่นจับกินเองพี่น้องว่ะ เฮาก็เลยจัดตามคำขอได้จ้า ป้าเฮ้ย ข่อยได้สายยาใหม่อีกแล้วเฮ้ยเอ้ย
ฮะ
อันเอื้อย
ใช่นี่ก็เห็น
อ๋อเจ้าใจกินเองสิ
เอื้อยอันผู้ตั้งอันอันให้แบ่งให้เด้ผู้ตั้งเต้าอ้วนให้แบ่งฮะ เพิ่นตั้งสายยาใหม่ว่าตั้งสายใหม่ให้สายยาใหม่ให้ได้ดาวเฮืองคันว่าบ่มักนะได้ก็ขอโทษเด้อเพิ่นว่าขอว่ามักมากขอว่า
นะ
ดาวดาวเฮืองสายเปย์ <laughs> โอ้ ได้สายยาใหม่เลยดาวเฮืองสายเปย์ว่าซั่น อัน เพิ่นผู้ตั้งอันเต้าอ้วนนั่นแหละเอื้อยหั่นแหละเอื้อยอันนั้นเพิ่นผู้ตั้งหั่นแหละขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อบ่เครียดบ่ฮ้ายดอกเอื้อย
อืม
มักอยู่เอื้อยเอ้ย <laughs> ถ้าเอื้อยตั้งให้นะก็มักหมดหั่นแหละเนาะ
เว้านัวหัวม่วนกันเนี่ยเอื้อยบ่มีหยังดอก
แม่นบ่เป็นหยังเอื้อยเว้าโลดบ่เป็นหยังดอกก็แม่นอีหลีนั่นแหละ
เว้านัวหัวม่วนกันบ่มีหยังเนาะ
มากินน้ำข้าวนำกันเด้อเอื้อยอ้ายป้าลุงเนาะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
ก็หยอกเว้าเว้าเล่น
เอาลงกินกันน้ำกันเด้อ
โดย
เว้าหลอดเว้าเล่นหรือว่าเว้าแบบประชดเนาะหรือว่าเว้าด่าเนาะเฮาก็รู้อยู่ ต่างคนก็หลายคนเดี๋ยวนี้เซาด่าพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่เป็นหยังอยากด่าก็ได้พี่น้อง <laughs> เฮาจักสิมีหยังให้ด่าพี่ลึก
บ่ คน
<laughs> และ
เขาเจ้าเซาด่าเองนะ
อันฮะ
บางบ่บางคนโอ้บอกไก่สุดยอดนะ ฝ่ายอิหยังอดกลั้นอันผ่านพ้นอันคำคำด่าได้ครับ
บ่เฮาเฮาเป็นคนแบบ อันเนาะก็เฮาสิบ่อันนะคำด่าหั้นนะพี่น้องหนึ่งนะครอบครัวเฮาก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งเนาะและเฮาก็มีความสุขในระดับหนึ่งหั้นนะ อัน สนั่นแบบว่าบ่ว่าปัญหาสิเข้ามาส่ำใดหั้นนะมันมันก็คือมันมันหมดไปเองหั้นเด้เฮ้ยแบบเป็นนำเฮาบ่ได้คิดหลายหั้นนะมันก็เลยหมดไปเองเนาะ
อืม
ห่างก็ย่าแล้วเพิ่นด่าก็ย่าเพิ่น
เฮาบ่ เฮาบ่ได้ใส่ใจคำเว้าคำด่าเขา
แม่นเพิ่นเพิ่นยังบ่เข้าใจหรือว่าเพิ่นสั่งเฮา <laughs> เขาในเลือดในสมองเพิ่น <laughs> ก็ย่าเพิ่นดอก เรื่องเรื่องของเพิ่นนะนะมันบ่ได้แม่นเรื่องของเฮาเด้เพิ่นสั่งเฮาเฮาบ่ได้สั่งเพิ่นหั้นนะ
อืม
เนาะมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นก็ย่าเพิ่นแหละ
ให้พ่อกินบ่นี่
พอกินหมดเด้อตั้งหน่อยนะเด้อ จั๊ว
มีคนใหม่มาวะ
อันมื้อนี้เพิ่มเติมก็คือตาอ้วนกินข้าวน้ำและก็ ตาอ้วนมาขายเครื่องซอยเจ้าเครื่องเด้ออ้ายเจ้าเครื่องแน่เจ้าเครื่องให้ป้าลุงเบิ่งแน่
เอาดูลูก
แล้วว่าสงสารว่า
ป้าพี่น้องเอ้ยเจ้าเครื่องก็เป็นพี่น้อง เจ้าเครื่องอันนี้ได้เจ้าเครื่องเป็นอยู่บ่บ่ส่ง
ปลาลุง เสื้อ ซื้อหยังบ่ เสื้อส่งบ่
อืม
อยากได้หยังน้อส่งเสื้อบ่เบิ่งได้เด้อ
อืม
น่า
เพิ่น เพิ่นนี่คิดได้นำผู้บ่าวดอกแต่ละมื้อ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเว้าเว้าอันแซวเพิ่นซื่อๆ <laughs> ตุ๊ปิ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อ
พี่คุณแผนพี่คุณแผนแล้วพี่กุมารทองพี่กุมารทองเอ้าฮะหอยบอกไปสิแล้วเจ้าคือกุมารทองเนาะ
กินข้าวแล้วเลยเด้อพี่น้องลิ้นกับลูกพี่น้องเอ้ยบู้ว่าข่อยท่ายอะจ้ะ
พี่กุมารทองแล้วพี่คุณแผน
กินข้าวแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเมียนแล้วเลย เตรียมจะขายของพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงพี่น้องฮะก็ได้กินข้าวเช้าฮะก็เมียนเครื่องแล้วมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้
ปลาไหลก็คือเอี่ยนเอี่ยนบ้านเรา
อ กินข้าวเช้าแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแต่ผู้บ่าวมากินน้ำเลยแซ่บแท้ๆแต่ละมื้อนะบ่เคยกินข้าวกินแต่กาแฟจอกหนึ่ง
เนี่ย
กินข้าวกับภรรยาแซ่บอยู่ว่าเถากินอยู่เฮือนเด้อเฮ้ย
เรื่องกับแทบคือกัน
หาหาบ่แซ่บโทรอยู่ตลาด
แทบไปเท่าตา
หาได้กินกับเมียนะแซ่บโอ้ยแพงอีตนเด้อ <laughs> เดี๋ยวก็เฮ้ยสาวเถาลงลงผู้บ่าวน้อยโอ้ยกระปานนะบ่พี่น้องเพื่อนก็อายุอายุสามสิบเบาไก่สาวเก้าลื่นกันลื่นกันปีเดียวเองพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เป็นหัวสาวเถาไปได้เฮ้ยเป็นได้เฮ้ยรู้สึกนะได้เฮ้ยเขาว่าเมียเจ้าเถา
โอ้ยอย่าเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นว่าเอารู้ไหมมาพี่
เฒ่าก็พอใจพี่น้องเอ้ยเฒ่าแบบมีความสุข
พอจะเก็บ
<laughs> กะยาเพิ่นแหละ
อย่าเพิ่นเลย
อุ้ย เออพี่น้องพี่น้องก็ลืมบอกเด้อมีคอมเมนต์เด็ดๆแค่คอมเมนต์หนึ่งนะไปเลื่อนเบิ่งเด้อพี่น้องในอัน
รู้ไหม
ในอันเฟซของอันน่าจะเป็นส่งข่อยเฮ้ยเอ้ยส่งของดาวเฮืองเด้อพี่น้องเด้อคำเว้าเด็ดๆเลยยาวประมาณสองแถวพี่น้องเอ้ยเฮืองกะเฮืองกะขึ้นอยู่หะนะแต่กะยาเพิ่นแหละกะบ่อยากเว้าหลายให้เลยพี่น้องเอ้ยแนวใดกะเอาเลยพี่น้องคลิปนี้กะเฮืองกะสิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อขอบใจเอื้อยอ้ายเนาะอยู่ทางเมืองนอกเนาะที่คอยสนับสนุนคอย support เนาะแต่ก็ให้โอกาสเฮืองกับเบาไก่เนาะได้เป็นสะพานบุญขอบใจเอื้อยหลายๆขอบใจแม่หลายๆเด้อเฮืองกับเบาไก่กะสิบ่ลืมบุญคุณดอกถ้าเฮืองเว้าผิดพลาดประการใดกะเฮืองก็ขอโทษขออภัยเนาะเอาเลยพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ขอบคุณหลายๆเลย
เช้านี่กะกินข้าวแซ่บๆนำกันเนาะกราบสบายดี ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับกำลังใจดีๆ ที่เขามาให้กำลังใจพวกเฮาเนาะ ชิล่ากับบ่ได้ล่าพี่น้องเอ้ย พอสำนีเลยเนาะพี่น้องเนาะกราบสบายดี
สำบายดีกว่าลุง
สบายดี
ติดตามแม่เฮืองกับบ่ไก่เลย
ป้าเฮ้ยบ่อยากซ้อนแล้วเฮ้ยเป็นแล้ว บอกเลยว่าขอบใจสำหรับกำลังใจดีๆเด้อป้าลุง
ขอใจอะไรดีแล้วปะลุง ติดตาม
เด้อป้าเฮ้ยลูกชายเจ้า กราบสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
สบายดีปะลุง